ก็เหมือนไม่ค่อยค่า ก็เหมือนไม่ดูแล ตอบไลน์เธอก็ช้าช้าช้าไม่มีเรื่องคุย เธอก็คงเริ่มเหนื่อย
มาคบคนเรื่อยเปื่อย
ชอบทำตัวมึน
ก็ถึงไม่ชอบคุย แต่ฉันชอบรับฟัง ส่งไลน์มากี่ครั้งก็อ่านอ่านอ่านทุกคำ
ช้าไปสักนิดไม่ใช่ไม่คิดกลัวไปนานๆเธอจะผ่านมองฉันผิดทำไงกันดี
เราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหม ก็เพราะฉันเป็นคนไม่คุย อยากจะอยู่ข้างเธอเงียบๆแค่นี้ พูดไม่ยากกับคนอย่างฉันมันพูดไม่เยอะพูดแค่นั้นแต่คนคนนี้ก็จะมีแค่เธอ รักได้หรือเปล่า รักได้หรือเปล่าพูดไม่เก่งแต่มันรักจริง ก็เหมือนไม่จริงจัง แต่ฉันน่าจริงใจ พูดออกไปคำไหนไหนไหนเชื่อได้ทุกคำ
ชัวร์แล้วจึงค่อยบอก
จริงทุกคำไม่หลอก
บอกเธอตรงตรง ก็ถึงไม่ชอบคุย แต่ฉันชอบรับฟัง ส่งไลน์มากี่ครั้งก็อ่านอ่านอ่านทุกคำช้าไปสักนิดไม่ใช่ไม่คิดกลัวไปนานๆจะจะพาน้องฉันผิดทำไงกันดี
เราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหม ก็เพราะฉันเป็นคนไม่คุย
อยากจะอยู่ข้างเธอเงียบๆแค่นี้
พูดไม่ยากกับคนอย่างฉันมันพูดไม่เยอะ
พูดแค่นั้นแต่คนคนนี้ก็จะมีแค่เธอ
รักได้หรือเปล่า
รักได้หรือเปล่า
พูดไม่เก่งแต่มันรักจริง
ฉันอยากจะถามเธอจะตายแค่ไม่แสดงออกมันอยากบอกรักเธอแล้วไงแต่ไม่มีแรงบอกพูดไม่ค่อยออกอย่างเงี้ยก็แย่ แล้วต้องทำไงแค่พูดออกมามันก็แค่นี้แต่ทำไม่เป็นมันต้องทำไงนะเธอเข้าใจปะก็พูดไม่เก่งตอนอยู่กับเธอเธอก็เข้าใจนะเหมือนเดิมเธอดูไม่ออกดิฉันคุยไม่เก่งคนคุยไม่เป็นไงมาเป็นแฟนเด
เราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหม ก็เพราะฉันเป็นคนไม่คุย อยากจะอยู่ข้างเธอเงียบๆแค่นี้ พูดไม่ยากแต่คนอย่างฉันมันพูดไม่เยอะพูดอย่างนั้นแต่คนคนนี้ก็จะมีแค่เธอรักได้หรือเปล่า
รักได้หรือเปล่า เราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหม
ก็เพราะฉันเป็นคนไม่คุย
อยากจะอยู่ข้
เธอเงียบเงียบแค่นี้ พูดไม่ยากแต่คนไม่ชัดมันพูดไม่เยอะพูดแค่นั้นแต่คนคนนี้ก็จะมีแค่เธอรักได้หรือเปล่ารักได้หรือเปล่าพูดไม่เก่งแต่มันรักจริง
เย้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีน้องๆทุกคนเลย
ขอต้อนรับน้องๆวง PROXIE ทุกคนเลยนะคะโอ้โหตาลาน่ารักสดใสมากพิธีกรคู่ดิฉัน
ค่ะ ดีน่ารักเอ็นดูเหมือนลูกเหมือนหลานนะคะ
เอ้ย
แต่ละคนแนะนำตัวบอกพี่หน่อยได้ไหมเป็นยังไงชื่อเสียงเรียงนามเราว่ายังไงกันบ้าง
ได้เลยครับ เอโย
PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ
โอ้โห
นี่อยากจะรู้ที่มาที่ไปของเพลงอ่ะน้อง
เพลงนี้ชื่อคนไม่คุยใช่ไหมคะ
เจี๊ยบ
ใช่ครับ
ทำไมถึงเป็นคนไม่คุยอ่ะพี่จะขอตัวแทนหนึ่งคน
ได้ครับผมจริงๆแล้วคือเราเราใช้คำว่าคนไม่คุยเนี่ยเพราะว่าเราต้องการจะบอกว่าคือเราเนี่ยเป็นคนที่คุยไม่เก่งนะ ก็คือเป็นคนที่แบบอาจจะไม่ถนัดในเรื่องสายคุยสายชวนคุยสายแชทแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรามีความรักที่ดีอยากจะมอบให้เขา ก็คืออยากจะผ่าน take action โดยการแบบเป็นการมองหน้าหรือแบบว่าเราขยับมาเป็นแฟนกันเลยได้ไหมอะไรเงี้ยครับ
เอ้ยไม่พูดเยอะไม่พูดเยอะคือคลั่งรักว่ากันเถอะเอออะไรแบบนี้เนาะเอาแต่ละคนฝากหน่อยได้ไหมคะ ฝากผลงานเพลงนี้หน่อย แล้วเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อสดๆนะ ซี เอช เจ็ด เอช ดี Entertainment นะคะ
ค่ะ
เชิญค่ะ
ก็ขอฝากซิงเกิลที่ สอง ของพวกเราด้วยนะครับ กับเพลง
คนไม่คุย Silent Mode
สามารถรับฟังได้แล้วนะครับผมทุกช่องทาง streaming platform เลยครับผมแล้วก็ เอ็ม วี เนี่ยปล่อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสามารถดูได้ทาง YouTube เพียงพิมพ์คำว่า PROXIE ก็จะขึ้นแล้วครับผม
ดูสิ ความน่ารักความสดใสคุณผู้ชม ยังไม่อิ่มนะ เพราะว่าอยากจะให้ไปดูกันต่อ เดี๋ยวเราไปคุยกันต่อในไลฟ์ของเรานะ Facebook Fanpage ของเรา ซี เอช เจ็ด เอช ดี Entertainment นะ เดี๋ยวลากันตรงทีวีตรงนี้ เดี๋ยวไปคุยกันต่อเลยนะ สดใสกันต่ออ่ะน้องๆ PROXIE นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
วันนี้เที่ยวบันเทิงสดหมดเวลาหน้าจอแล้ว เดี๋ยวไปคุยกันต่อในไลฟ์นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ได้ทุกคำ
ชัวร์แล้วจึงค่อยบอก
จริงทุกคำไม่หลอก
บอกเธอตรงตรงก็ถึงไม่ชอบคุย แต่ฉันชอบรับฟัง